สวัสดีค่ะ บัดทีนี้ยายปูสิเว้าต่อ มาพิจารณาปัจจัยสี่กัน อ่า ยายปูก็สิเว้าคำแปลคือเก่า สิบ่เว้าภาษาบาลี ก็สิมีคำแปลว่า สิ่งเหล่านี้นี้เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิตย์ สิ่งเหล่านี้คือจีวรและบุคคลผู้ใช้สอยจีวร เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน เพิ่นสิแปลว่าจั่งซี้ล่ะ ของทุกสิ่งทุกอย่างมันสิเป็นของสะอาด ถ้ามาถูกกับตัวตนเรามันสิเป็น อ่า ของเน่าเปื่อย เพราะว่าร่างกายเรานี่ห่อหุ้มไปด้วยของ อ่า บ่ว่าของเน่าเหม็นนะ เขาเจ้าเอิ้นพวก อ่า อ่า ของเน่าเหม็นทั้งหลาย แต่ว่าร่างกายเราห่อหุ้มด้วยหนังซื่อซื่อ ก็จีวรทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม ครั้นมาถูกเข้ากับร่างกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี่ นี้เล่า ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่ง แล้วก็สิ่งเหล่านี้มิได้เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น เป็นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิตย์ สิ่งเหล่านี้คืออาหารบิณฑบาต และบุคคลผู้บริโภคอาหารบิณฑบาตนั้น เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม ครั้นมาถูกเข้ากับร่างกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้ ก็ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ของทุกอย่างเนี่ย ปกติเขาสิมีรูปลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว ถ้ามาถูกกับร่างกายคนมันสิเกิดความเน่าเปื่อย เพราะว่าเขาถือว่าร่างกายของคนนี่เป็น เป็นสิ่งที่สกปรก แล้วก็เว้าเรื่องเสนาสนะ สิ่งเหล่านี้เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิตย์ สิ่งเหล่านี้คือเสนาสนะและบุคคลผู้ใช้สอยเสนาสนะนั้น เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน ก็เสนาสนะทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม ครั้นมาถูกเข้ากับร่างกายอันเน่าอยู่เป็นนิจ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน นี่เพิ่นก็สิ อันนี้คือเว้าเรื่องเสนาสนะ บัดทีนี้ก็เว้าเรื่องยาเภสัช สิ่งเหล่านี้นี้เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิตย์ สิ่งเหล่านี้คือเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้และบุคคลผู้บริโภคเภสัชบริขารนั้น เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน ก็เภสัชบริขารไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม ครั้นมาถูกเข้ากับร่างกายอันเน่าอยู่เป็นนิจ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน อันนี้คือการพิจารณาปัจจัยสี่ สิ่งที่ยายปูได้ตลอดคือ อ่า ทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นนี่สิให้เราได้หลาย แต่ว่าตอน ตอนทำวัตรเช้านี่มันสิมีคาถาอยู่บทหนึ่งเดะที่เราควรสิเอาไป อ่า ติดตัวเราไปคือบท อิเจวะเมกันตะภิปูชเนยกังวัตถุตยังวันทยตาภิสังขตังบุญยังมยายังมะมะสัพพุปัทถวามาหุนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยานี่ มันเป็นเขาเอิ้นว่าพระคาถาประจำ อ่า ทำวัตรเช้า บัดทีนี้บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นเราสามารถเป็นพระคาถาตอนทำวัตรเช้าได้ เป็นสิ่งที่ว่าคุ้มครองเรารักษาเรานี่ล่ะเขาบอกว่าถ้าเรามาวัดเราสิได้บทสวดพระคาถาประจำเดะแล้วก็ทำวัตรเย็นก็สิมีอีกบทหนึ่งเดะแต่ว่าทำวัตรเย็นนี่เขาเจ้าสิเสริมไปด้วยบทต่างๆเขาเอิ้นว่าบท อ่า คล้ายๆชินบัญมีพวกบทชินบัญชรพวก อ่า อิหยังทั้งหลายแต่ว่ามื้อนี้ยายปูเว้าเรื่องทำวัตรเช้าจบแค่นี้ต่อไปนี่ก็สิเว้าทำวัตรเย็นแต่ว่ามันสิมีบทพิเศษอีกบทหนึ่งคือบทกรวดน้ำโดยมากสมัยก่อนเขาเจ้าสิเอาบทนี้ไปเป็นบทที่ว่าเรียกฝนเรียกฝนเขาเอิ้นว่ากรวดน้ำเขาแต่มันแต่มันเป็นพวกกรวดน้ำคือกันแต่บท อ่าใช้สำหรับเรียกฝนเวลาฝนแล้งติดตามยายปูยายปูมีเรื่องดีๆสิเว้าให้ฟังหลายอย่างแล้วบัดทีนี้คนเราสิเว้าเรื่องศีลห้ากับมรรคแปดต่อสิ อ่า คนเรานี่สิติดดีถ้าคนติดดีนี่มันสิเฮ็ดให้เราลืมตัวแต่ว่าหั้นเราติดเป็นปกติเราสิดีเดะอย่าไปหาติดดีถ้าติดดีนี่มันบ่แม่นธรรมชาติเราสิหลงในความดีแต่หั้นเราติดธรรมชาติของคนคือหนึ่งรักษาศีลห้าเราบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกามบ่ อ่า พูดจาใส่ร้ายคนแล้วก็บ่ดื่มสุราแล้วก็ทุกอย่างหั้นเราอยากมีความสุขเราใช้มรรคแปดมรรคแปดคือข้อบ่ให้เราเป็นทุกข์ก็มี อ่า รู้จักปล่อยวางบ่ยึดติดแล้วก็ อ่า บ่นินทาว่าร้ายกล่าวร้ายคนบ่ทำร้ายคนบ่ฆ่าสัตว์บ่ฆ่าบ่ฆ่ากันแต่ยายปูคิดว่าถ้าสมมุติว่าการบ่ฆ่าสัตว์นี่เราเอาคนก่อนคนต่อคนบ่ฆ่ากันบ่ใส่ร้ายกันบ่หยังกันมันก็สิดีไปอีกแนวหนึ่งเดะบทสรุปของยายปูสิลงด้วยศีลห้ากับมรรคแปดทุกครั้งมื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะเดี๋ยวสิเว้า อ่า มื้อต่อไปก็มีอีกแต่ว่าติดตามยายปูแหน่เด้อยายปูสิมีหนึ่ง อ่า มาวัดได้อิหยังสองอีกอันหนึ่งยายปูก็สิมี อ่า ประเทศให้อิหยังเราแหน่อีกอันหนึ่งนี่ อ่า ยายปูสิเขียนใต้ร่มโพธิสมภารของทุกพระองค์เนี่ย เรามีอิสระในการใช้ชีวิต เรามีอิสระในการได้รับการศึกษา เรามีอิสระในการทำงานที่ดี ทุกอย่างเราบ่ได้เป็นขี้ข้าไผเดะ อย่าคิดว่าเจ้าของเป็นทาส มันอยู่ที่ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใด ทุกสิ่งทุกอย่างเราเฮ็ดมาคือ อิสระ หนึ่ง ประเทศเราให้อิสระทางความคิด อิสระทางการศึกษา อิสระทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเราอย่าไป อ่า คิด เพ้อเจ้อไปจนกระทั่งว่าเราเป็นคน เราเป็นทาสคนนั้นเป็นนั้น บ่แม่น เราอย่าคิดขนาดนั้น มื้อนี้ยายปูก็มีแค่นี้ มื้อต่อไปยายปูก็สิเว้ามีอีกหลายอย่าง ติดตามยายปูแหน่เด้อ มีหลายอย่างสิเว้าให้ฟัง บ่ว่า อ่า พระประจำวันเกิด บ่ว่า อ่า ประเพณีสิบสองเดือน ยายปูมีเรื่องสิเว้าให้ฟัง แต่ว่ามื้อนี้แค่นี้จบก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ มีความสุขทุกๆคนเด้อ